อย่าอย่า โอ้ยเกือบมันข้างก็บอกท่าน ครับโอ้ยพี่น้อง โอ้สุดยอดครับพี่น้อง ว้ายโอ้ยมันนะ โอ้ย เรียบร้อยแล้วครับ ครับสวัสดีครับเจอกันครับว่าช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับวันที่สามครับ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมครับผม เมื่อนี้ก็สอดแจ้งเด้อครับ นี่ครับ <laughs> ล่มก็อยากไปฟังผลครับ นี่ครับสองห้องครับขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร ครับ นี่ครับ ปล่อยไปทั้งคืนครับผม นี่ครับบองปูกะ ติดติดเหมืองนะครับบ้านผมเอิ้นว่าเหมืองนะครับอุดมสมบูรณ์แห่งครับ เทคนิคการปลูกวาวนะครับนี่ครับให้ปลูกใส่กกไม้หน่อยครับเวลาวาวมันจะได้ดึงประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับดึงแบบนี้ครับวาวจะได้บ่ลงเนาะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะย้ายวาวขึ้นไป ข้างบนพุ่นนะครับบองบ้านเงี้ยบ่าวพุ่นครับบองพุ่นครับ เดี๋ยวมาชมครับผม ครับ นี่ก็กำลังย้ายวาวครับ ขึ้นไปข้างบนครับ อากาศดีครับอากาศเย็นๆเล็กน้อย พี่ตั้น หนีไปใส่หนีไปจีบสาวมาบอกว่าเห็นหลายหลายมือ เมื่อย ครับผม ตอนนี้ก็เอาขึ้นมาผูกข้างบนครับนี่ครับพ่อใหญ่มันก็ตื่นมาหดหญ้าครับ นี่ครับสภาพวาวหางจากดีครับตัวนี้ ครับ ครับตัวนี้ก็เป็นสองห้องนะครับขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับ ครับผม ผมกะแบ่งให้พี่น้องทั้งจังหวัดพิษณุโลกครับ ทั้งภาคเหนือนะครับนอกไปเรียนครับผมตอนนี้ลมก็เริ่มเบิดแล้วครับวาวก็เริ่มถอยลงครับ ผลครับพี่รักก็กำลังม้วนเสือกครับผม ครับ ตัวนี้ก็ปล่อยเชือกประมาณสี่ร้อยกว่าเมตรนะครับโดยประมาณ ครับเดี๋ยวมาเมืองครับสีสาววาวลงครับ ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ มันหนัก มันลมมันบ่มี หนักเสือกพ่อใหญ่ใส่เสือกใหญ่ <laughs> ครับ ผมก็ใส่เสือกใหญ่ครับพ่อใหญ่เพิ่นถามว่าเป็นหยังว่าวคือบ่ค่อยสั้นว่าซั่นครับ ว่าวหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับใส่เสือกเบอร์เบอร์เบอร์สามมิลนะครับแลน ครับ ซึ่งมันอาจจะใหญ่เกินไปครับ ประมาณ สองจุดห้า พอดีครับ แต่เอาชัวร์ไว้ก่อนครับ ครับผม เอา ครับ ลมกะกำลังมาครับ ว่าวใกล้ดวงจันทร์ครับผม นี่ครับ
เสือกเหลือน้อยลงกว่าเก่าอีก
ครับ นี่ก็ นั่งมึงครับกำลังม้วนเสือก ครับ บ่าวก็อยู่ทางฟ้า ครับผม หาตัวซอยคือเก่านะครับสิดึงว่าวขึ้นไปข้างบนครับก็แบบนี้ครับ โอ้ย่านหักครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ครับ <laughs> ย่านหักครับไม้มันผุนะครับเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ ทำได้มาใหม่ครับ เอาใหญ่ๆเลยครับเกาะเลย ครับ นี่ครับ เสียงธนูก็ดังนะครับ เพราะว่าดึงว่าวขึ้น เกาะดึงลากขึ้นไปเลย ครับ มึงครับสั้นบ่ครับ ปวดมือครับ